ซื้อ RAM ทั้งทีทำไมต้อง สามสิบสองกิกนะ หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ใครจะเชื่อว่า RAM notebook หรือ RAM PC เนี่ยสามารถเดินทางมาถึงหลักร้อยกิกได้ ปัจจุบัน RAM สตาร์ทอยู่ที่ประมาณแปดกิกะไบต์นะครับ ซึ่งถือว่าสามารถใช้งานต่างๆ รวมถึงการเล่นเกม หรือใช้งานด้านมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับผม หรืออย่าง notebook ราคาถูกราคาประหยัดเนี่ยสี่กิกก็เพียงพอแล้ว ไม่ว่าจะ RAM สี่หรือ RAM แปดนะครับ ถ้าเอาไปใช้งานจริงผมว่ามันก็ยังอาจจะไม่เพียงพอกับการใช้งานมากนัก โดยเฉพาะการเล่นเกม รวมไปถึงการใช้งานโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมนะครับ เช่น Chrome เนี่ยตัวดีเลย เป็นโปรแกรมที่ RAM มากๆ เอ้ย ไม่ได้สิ กิน RAM มาก ๆ หรือรับประทาน RAM มาก ๆ รวมไปถึงโปรแกรมอีกหลายโปรแกรมนะครับ ที่ยิ่งพัฒนามากขึ้นก็ยิ่งกิน RAM มากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้งาน notebook หรือ PC เนี่ย ผมว่า RAM สี่กิก แปดกิก หรือแม้กระทั่ง สิบหกกิก อาจจะไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นวันนี้ทีมงานขอแนะนำว่า RAM ทำไมต้องใช้ถึง สามสิบสองกิก มันมีประโยชน์อะไรไปชมกันครับ RAM มากขึ้นเล่นเกมได้ frame rate สูงขึ้นนั่นเอง การเล่นเกมนะครับถือเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งเป็นโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ทรัพยากรตัวเครื่องสูงมากๆนะครับ โดยเฉพาะ RAM ยิ่งถ้า RAM มากขึ้นนะครับ เราก็สามารถเล่นเกมได้ที่ frame rate สูงขึ้น แม้บางเกมนะครับอาจจะไม่ได้สูงจนแบบ สิบถึงยี่สิบ เฟรม อาจจะเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เฟรม หรือเต็มที่ก็ สี่ถึงห้า เฟรม แต่มันก็ช่วยให้ในการขิงเพื่อนๆได้ว่าเราสามารถเล่นเกมได้ frame rate สูงกว่า ยิ่ง RAM มากขึ้นก็สามารถเล่นเกมได้ที่ frame rate สูงขึ้นนั่นเองครับ ยิ่ง RAM มากขึ้นก็สามารถโหลดเกมได้เร็วขึ้น ยิ่งเกมหลาย ๆ เกมที่บริโภค RAM เป็นอาหารเนี่ย การมี RAM ความจุสูงขึ้นก็สามารถโหลดเกมเร็วได้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงความเร็วของบัส RAM รวมไปถึงตัวความเร็วของ เอส เอส ดี ด้วย SATA ก็จะโหลดประมาณนึง พี ซี ไอ ก็จะโหลดได้อีกประมาณนึง และถ้า RAM มีความจุสูง รวมไปถึงมีความเร็วที่สูงตามเนี่ย ก็สามารถโหลดเกมได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นยังสามารถเปิดโปรแกรมได้มากขึ้น การทำงานหลาย ๆ คนนะครับ หลาย ๆ ท่านเนี่ยจะจำเป็นต้องใช้ได้ไงดี ไม่ได้ใช้แค่โปรแกรมเดียว อย่างส่วนตัวผมนะครับ ใช้อย่างน้อยต้องมี Word Excel PowerPoint พร้อม ๆ กันนะ ไม่ได้ใช้แค่อย่างใดหนึ่ง เพราะว่าต้องก๊อปไปวาง หรือบางคนอาจจะต้องมีการสตรีมมิ่งการเล่นเกมไปพร้อม ๆ กัน หรือบางคนทำงานด้าน AutoCAD Autodesk ท่องเว็บเบราว์เซอร์ ใช้ Chrome ใช้โปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันเนี่ยยิ่งบริโภค RAM มาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการมี RAM มากขึ้น หรือระดับ สิบหก กิกขึ้นไป หรือ สามสิบสอง กิกเนี่ยก็ช่วยให้สามารถเปิดโปรแกรมหลาย ๆ โปรแกรมได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีสะดุดครับ สืบเนื่องจากหัวข้อเมื่อสักครู่นะครับ เปิดโปรแกรมได้มากขึ้น ก็ช่วยให้ทำงานด้าน multitasking ได้มากขึ้น ความหมายของการ multitasking ก็คือการทำงานโปรแกรมพร้อมๆกันหลายโปรแกรม นึกง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะเล่นเกมไปพร้อมสตรีมมิ่งนะครับ แน่นอนว่าต้องมีโปรแกรมเรื่องของ RAM ที่ต้องใช้กับการสตรีมมิ่ง ถ้าเรามี RAM มากขึ้น ก็จะทำให้การเล่นเกมเนี่ย สามารถทำได้ลื่นไหลขึ้น การสตรีมมิ่งก็สามารถทำได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน นึกง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติเรามี RAM แค่ สิบหกกิก เกมหลายๆเกมเนี่ยแปดกิกไม่พอนะครับ ต้องเป็นระดับหลัก สิบ กิกขึ้นไปนะครับ ส่วนของสตรีมมิ่งก็จะใช้ RAM มากขึ้นอีก หรือบางคนเปิดโปรแกรมพวก Chrome เปิดโปรแกรมไว้เบื้องหลังอีกก็จะยิ่งกิน RAM มากขึ้น เพราะฉะนั้นการสตรีมมิ่งอาจจะไม่ลื่นไหล การมี RAM มากขึ้นอย่าง สามสิบสอง กิก หรือ หกสิบสี่ กิกเนี่ยก็ช่วยให้การสตรีมมิ่งการทำงาน multitasking ลื่นไหลไม่มีสะดุดมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนะครับ แม้ RAM จะมีความจุสูงขนาดไหน แต่ความเร็วต่ำอีกทั้งเรื่องของราคานะครับ ถ้ามันไม่เป็นมิตร เต็มที่เราก็ใส่ได้แค่ แปด กิก สิบหก กิกเท่านั้น อย่างวันนี้ผมเลยขอแนะนำ RAM นี่เลยครับ จาก Transcend ตัวนี้มีทั้ง notebook และก็ตัวของ PC นะครับ RAM ตัวนี้อย่างของ PC ตัวนี้ สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะช้านะครับ ใช้งานไม่ดีนะครับ สามารถใช้ร่วมงานกับ Core ไอ เก้า Core ไอ เจ็ด Ryzen เก้า Ryzen เจ็ด ได้อย่างไม่เป็นปัญหาทีมงานทดสอบกับ Core ไอ เก้า แล้วก็เรียกได้ว่าใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ความเร็วบัสสูง ความจุสูงถึง สามสิบสอง กิกนะครับ แถวละ สิบหก กิก ที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้พลังงานต่ำนะครับ ตัวนี้ใช้พลังงานเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง โวลต์เท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าประหยัดพลังงานมากๆ แล้วก็ตัว RAM เนี่ยจะมีชิปอยู่แค่ฝั่งเดียว ยิ่งฉะนั้นจะช่วยให้ประหยัดพลังงานมากกว่า RAM ทั่วไปอีกนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเรื่องของความสวยงามนะครับ มันไม่มี heatsink ช่วยในการระบายความร้อน ไม่มีไฟ อาร์ จี บี แต่ว่าแลกมาด้วยราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ เหมาะกับท่านที่ต้องการใส่ในเครื่อง PC ที่อาจจะไม่ได้โชว์ตัวเคสนะครับ ไม่ได้เน้นไฟ อาร์ จี บี ไม่ได้เน้นเรื่องของโชว์ตัวเครื่อง แต่เน้นประสิทธิภาพใช้งานตัวนี้ สามสิบสอง กิกคุ้มมากๆ หรือถ้าหากว่าต้องการความจุสูงถึง หกสิบสี่ กิก ก็แค่ซื้ออีกชุดหนึ่งเข้าไปนะครับ เบ็ดเสร็จราคาประมาณ แปดพัน บาท ก็สามารถได้ RAM ถึง หกสิบสี่ กิกแล้วนอกจาก RAM ที่เป็น PC แล้วนะครับ ก็ยังมี RAM ที่เป็น notebook ด้วย บัส สามพันสองร้อย เช่นเดียวกัน โดยความจุเป็น สิบหก กิกนะครับ สามารถใส่ได้ทั้ง ซี พี ยู ที่เป็น Intel Gen สิบ แล้วก็ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen สี่พัน นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าไม่แพ้กันนะครับ โดยทั้งสองตัวนะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายของทาง Transcend นะครับ หรือใน Lazada Shopee ก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลย บอกเลยว่าราคาคุ้มมากๆ ย้ำกันอีกสักครั้งนะครับ ราคาตัวนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย ส่วนตัวนี้ สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็สนใจไปจับจองกันได้นะครับ มีจำนวนจำกัดตัวนี้คุณภาพบอกเลยว่าดีมาก Made in ไต้หวันการันตีคุณภาพแน่นอนนะครับ ทนทานใช้งานได้ แม้จะไม่สวยแต่ผมว่ามันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานต่างๆแล้วครับผม ทีมงาน NotebookSPEC ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอแทรกเฟรมนิดนึงแล้วกันนะก่อนจบก็จะเป็นผล test ที่อยู่ในเว็บเดี๋ยวจะเอาส่งลิงก์ให้แล้วก็เอาผล test ไปลงในเว็บนะโดยการทดสอบนะครับทีมงานทดสอบตัว RAM สิบหก กิก และก็ RAM 32 กิก โดยทดสอบกับตัว ซี พี ยู Core ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เค ล่าสุดนะครับในส่วนของ Cinebench อาร์ สิบห้า นะครับสำหรับตัว RAM สิบหก กิก อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ 32 กิก จะดีดขึ้นมาเป็น สองพันหกร้อยสิบเอ็ด นะครับผมในส่วนของการทดสอบในส่วนของ Far Cry นะครับตัว Ultra เอช ดี หรือ โฟร์ เค Frame Rate แทบไม่ต่างกันนะครับรวมไปถึง Full เอช ดี เช่นเดียวกันบวกลบต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เฟรมเท่านั้นนะครับการเล่นเกมผมว่าอย่าง Far Cry เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ RAM เยอะนะทำให้การเล่นเกมในส่วนของ สิบหก หรือ สามสิบสอง นั้นค่อนข้างที่เรียกได้ว่าต่างน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของ RAM สามสิบสอง เนี่ยจะทำผลทดสอบดีในส่วนของการทดสอบอื่นๆนะครับทีมงานทดสอบระหว่าง RAM สิบหก กับ สามสิบสอง โดยจะแบ่งเป็นการทดสอบด้านการสตรีมมิ่งและก็การเล่นเกมไปพร้อมๆกัน สิบหก กิก สามสิบสอง ความรู้สึกผมไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าการใช้ RAM 32 กิก จะช่วยให้การปรับแต่งในเกมสามารถปรับแต่งได้มากขึ้น รวมไปถึงความลื่นไหลในเกม แล้วก็การใช้สตรีมมิ่งนะครับ สามารถสตรีมมิ่งได้เรียกได้ว่าเนียนกริบมากกว่า สิบหก กิก สิบหก กิก เนี่ย RAM จะเหลือพื้นที่ว่างให้ใช้น้อยมากนะครับ ส่วน RAM 32 กิก เราสามารถทั้งสตรีมมิ่ง เล่นเกม รวมไปถึงการเปิดโปรแกรมอื่นๆ มันก็ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า RAM จะหมดไปจะเต็มไวนั่นเองครับ